สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้เราก็มาพูดคุยเรื่องความฉลาดด้านดนตรีกันอีกนะคะแล้วก็เหมือนเดิมค่ะวันนี้เราก็มีออดี้มาร่วมสนุกกับเราด้วยเช่นกันค่ะ
สวัสดีครับทุกคน ครูปุยครับ ผมชอบการเคาะจังหวะ เวลาได้ยินเสียงเพลงสนุกมากๆเลยล่ะครับ บางทีก็ปรบมือ หรือว่าเคาะโต๊ะตามจังหวะเพลง รู้สึกเหมือนได้เป็นส่วนหนึ่งของเพลงเลยครับ
ดีมากเลยค่ะออดี้การที่เราเคาะจังหวะนะคะเป็นการช่วยเสริมให้เรารู้จักเรื่องของ Rhythm Beat แล้วก็เรื่องของ Percussion ด้วยนะคะ
งั้นเราจะเริ่มกันยังไงดีล่ะครับ
เราทำง่ายๆเลยออดี้ลองทำตามครูปุยดูนะคะทำอย่างเช่นการตบมือ 1 2 1 2 3 1 2 1 2 3 แบบนี้ค่ะ ง่ายๆเริ่มจากร่างกายของเราก่อนเราเรียกว่าเป็น Body Percussion ค่ะออดี้ลองทำดูก็ได้นะคะ
ได้เลยครับ งั้นก็ขอเชิญชวนท่านผู้ชมทางบ้านไปทำพร้อมๆกับผม แล้วก็ครูปุยกันเลยนะครับ ไปกันเลยครับ
ไปกันเลยค่ะ
กิจกรรมสร้างจังหวะด้วยร่างกาย หรือ Body Percussion เป็นวิธีที่ง่ายและสนุกในการพัฒนาความเข้าใจเรื่องจังหวะสำหรับเด็กๆค่ะ เริ่มต้นจากการใช้ร่างกาย ปรบมือ กระทืบเท้า หรือตบหน้าตักของตัวเองตามจังหวะเพลงที่เปิด จากนั้นค่อยๆเพิ่มอุปกรณ์ง่ายๆ เช่น ไม้เคาะจังหวะ กลอง หรือเครื่องเขย่า สำหรับเด็กเล็ก แนะนำให้เริ่มจากจังหวะง่ายๆค่ะ เช่น ปรบมือตามจังหวะเพลงช้าๆ หรือให้ทำจังหวะที่ผู้ใหญ่เริ่มนำไว้ก่อน สำหรับเด็กโตอาจเพิ่มความท้าทายด้วยการเปลี่ยนจังหวะเร็วช้า หรือเล่นดนตรีพร้อมกันไปด้วยหลายๆคน เพื่อฝึกการประสานงานและการฟังจังหวะของผู้อื่น
ตึง ตึกตึงตึกตึกตึง ตึง ตึง
เราสามารถทำกิจกรรมนี้ให้สนุกยิ่งขึ้น ด้วยการเลือกเพลงหลายประเภท เช่น เพลงป๊อป แจ๊ส หรือเพลงที่เด็กๆชอบและมีจังหวะที่ชัดเจน ผู้ปกครองและคุณครูสามารถสนับสนุนด้วยการให้เด็กๆ แข่งกันสร้างจังหวะใหม่ๆ สอนให้รู้จักการเล่นเสียงเบา เสียงหนัก การเปลี่ยนความเร็ว การฝึกฟังอย่างละเอียด นอกจากนี้การเล่น Body Percussion เป็นกลุ่ม โดยให้ผลัดกันเป็นผู้นำจังหวะ ก็จะเป็นฝึกการสังเกตและการทำงานร่วมกันเป็นทีมด้วยนะคะ กิจกรรมนี้นอกจากจะช่วยพัฒนาทักษะด้านดนตรีแล้ว ยังช่วยฝึกการฟัง การประสานงาน และยังเสริมความมั่นใจให้กับเด็กๆ ผ่านการแสดงออกทางเสียงและจังหวะด้วยค่ะ
ครูปุยครับ ผมลองเล่นแทมโบลีนกับกระทืบเท้าไปพร้อมๆกันสนุกมากๆเลยล่ะครับ
ดีมากเลยค่ะออดี้เห็นไหมคะว่าเวลาที่เราใช้ percussion หรือว่าเรารู้จักการเข้าจังหวะค่ะเราก็จะได้รู้จักเรื่องของ timing หรือว่าช่วงเวลาด้วยคราวหน้าออดี้ลองเล่นอย่างอื่นเพิ่มประกอบไปด้วยก็ได้นะคะ
เยี่ยมเลยครับ ผมจะลองทำจังหวะใหม่ๆ แล้วก็มาอวดคุณครูครับ
โอเคเลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นเรามาลองทำกิจกรรมคราวนี้ไปด้วยกันนะคะ แล้วผู้ชมก็สามารถที่จะทำกิจกรรมสนุกๆ เพื่อพัฒนาทักษะด้านดนตรีไปกับน้องๆที่บ้านได้ด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ